สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้ ให้นมสองจอมแสบก่อน เพราะมันอ้อนเหลือเกินนะอ้อนตั้งแต่ลุกมาแล้วเดินพันแข้งพันขา หิวนะคะ ว่าจะเอาข้าวให้กินแต่มันยังเช้าอยู่เนาะ แต่เขาก็ไม่ยอมนะน่ะ เจ้าสองจอมแสบ <laughs> ดูตัวนี้น่าจะอ้วนนะคะเนี่ย ตัวนี้อ้วนมากกินเยอะ แต่กินเก่งทั้งสองตัวเลยนะ เดี๋ยว <laughs> ไปกินไปกินยังไม่ได้กินข้าวนะลูกไปเลยไปเลย โอ้โห เดี๋ยวต้องแอบไปแล้วเดี๋ยวมันเดินตามหลัง ไปกินเลยไปกินเลยไปเลยนี่ ยังจ้องนี้โอ้สงสัยเขาจะกินข้าวไปไปเดี๋ยวค่อยกินข้าวเดี๋ยวค่อยกินข้าว กินนมก่อน ก็ให้ดูบรรยากาศเช้าๆ ที่สี่กอ โอ้พระมาแล้วทุกคน แอบมาไม่งั้นเดินตามหลัง ตามหลังต้อยต้อยต้อยเลยนะ เพื่อนอยากจะมาด้วย แต่กลัวอะไร กลัว มันแบกรถเนาะ <laughs> กลัวมันไม่โตอะกลัวมันแบกรถก่อน เพราะว่า แอนแม่พีเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงสุนัขไม่ค่อยขึ้น แบบเลี้ยงโตแล้ว เป็นหนุ่มแล้วนะเป็นหนุ่มแล้วก็ ตัวเต่านะคะทุกคน ตัวเต่าเพราะอะไรแบกรถนะแบกรถไม่ไหว ก็เลยไม่ค่อยจะเลี้ยงเท่าไหร่นะ ทีนี้พอดีนะ ลูกชายเอามาให้เลี้ยงก็เลยจำเป็นต้องได้เลี้ยง ว่าเขาเอามาแล้วไงสงสารมันก็เลยอ่ะเลี้ยงต่อ แต่ก็อะไรอดสงสารกลัวมันแบกรถนั่นแหละ เพราะว่ามันอยู่ริมถนนเนาะ ตอนนี้อย่าว่าแต่แอบมาน้อยมานะ แอบมีน้อยมาด้วยตอนนี้หลับนะ ยังหลับอยู่เพราะว่าอากาศเย็นมากนะหลับปุ๋ยอยู่กับอาพลอย เรามาใส่บาตรกับยายอุ่นกันเช้านี้ ว่ามีหนาวเพราะหนาวนะยายเนาะ ว่ามีหนาวเพราะหนาวเนาะ
หนาวกันแหละ
ฮะ
มันไม่ตากันโมกันแหละเท่าแล้วกันว่าผู้รู้ที่อันนั้น
บ่
ผู้รู้อะไรกันว่า
โอ้เจ้าเว้าเพลือกระดุมกระดุมมาติ
เออตาพันโม
โอ้ยมันหนาวแล้วคนละมีขี่รถมาคนละยางมา
บ่ นางมิตรมิวเอามือสู้แล้ว
มันนอนมันหนาว <laughs> ก็มันนอนเสียก่อน
เออ
<laughs> มันนอนอยืนน้ำป่วยละ โอ้ฟักทองแอนบักอันนี้มีหมดเนาะ
เออแล้วว่าเอามาอีกเมื่อวานนี้ก็ดี
แม่นเก็บมาเรื่อยๆแล้วให้มันหมดป่านโอ้ยพอดีแกง ลูกนี้ผู้ที่แกง
ลูกละโทโลกันว่า สมโพธินะน้อย10 บาท
เออมันก็เฮ็ดอยู่
อันนมมันนี่นะ
10 บาทอันนี้ก็ 3 บาท
หน่วย 15 บาท อันนี้พัดเอ็ดเพลงแต่ห้อยสาม
หาแซ่บอยู่
มันฮะ มีได้น้ำอ้อยเชื่อนะเฮ้ยน้ำตาล
น้ำตาลนี่แล้ว แม่นได้เนาะ
น้ำอ้อยอันจะได้น้ำอ้อยเป้งใหญ่น่ะนะ
เอ็ดอันข้าวโลงกินแซ่บอยู่
เออ
ใส่นึ่งแล้วก็เอา มะพร้าวนะ
แต่พัดมีหาวต้มได้
กระเทินมะพร้าวอ่อนนะใส่
ต้มแล้วเอาข้าวซื้อ
บ่
เออ
โอ้แต่สูตรค่อยบ่ค่อยก็ไม่เคย
ต้มแล้วเอาข้าวซื้อแล้วเพื่อข้าวคุยเลยเฮ้ย
แต่นึ่งแล้วก็มาคน
เออ อัน
ใส่มะพร้าวใส่น้ำตาล
เขาอันนักคู่สมบัติเขาอัน นักคู่บุญมาพัดว่าเออจานกบเนาะว่าโอ้ยข้าวลงพี่สั่งข้าวอัน หวานพี่สั่งพัดเอ็ดคือ ขี้ควายเลยว่ะ
<laughs> แม่นความ
โอ้ เอ็ดคือขี้ควายเลยว่ะ
ฮะเพิ่งได้เอ็ดของหวานเห็นเอ็ดข้าวโล่งนะเห็นเย็นแล้วมันมีเป็นตะกิน
เออ
เอ็ดเสร็จไม่ไหม้เลยกินนะไข่แน่
เออ อย่าเอ็ดหลายเอ็ดน้อยน้อยๆจำนี่
แม่นเออน้อยๆพอดีนะซ้ำนี้นั่นนี่
อืม มาแล้วบ่เคย
มาแล้วได้นี่พอดีเอ็ดหน่อยซ้ำนี้
โอเค อืม
เอ็ดสังขยาเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนขยันยังละเอ็ดอยู่ เอ็ดสังขยาหนึ่งสังขยา
อันนี้สังขยา คือไม่ได้ปลูกบ่ปีนี้นะบ่
นี่น้อยเล็กๆอันนั้นอยู่ได้กินอยู่อันคือเดี๋ยวอยู่นี่แล้วนี่จูห้อยปุ่งเนาะได้กินอยู่ได้
บ่
ได้5-6 มะนี่ล่ะ
โอ้
มันปุ
น้ำพัน น้ำมันแห้งแล้วเราเคยปลูกเนาะเฮ้ย
น้ำแห้งปะเห็นน้ำแห้งปะเสร็จแล้วไปหดหน่อไม้ให้มันเกิดแล้วมันน้ำแห้งปะแล้ว
อืม นั่นล่ะ
เอาไปแม่พักอันนี้ยังมืออ่ะ
เพื่อค้ากับ
ใส่บาตรด้วยกัน
อันนี้แหละคนลูกนุ่มโอ้
เราไปซื้อยาแก้คัดมาให้มันกินมันคัด ไข้คัดผม
ได้ขาดบ่
อ้าวน้องพลอยเมื่อวานกันยัง ผู้สงสัยปวดไข้คัดแข้งคัดหน้าแต่มันว่า
คัดหมดกระตุนกระตูมันว่าเราไปฉีดยามันขึ้นไปไม่ได้จะเป็นสารวินเลยเอาอย่าไปว่าจะเป็นสารวินไม่ต้องไป
จะถูก
มาผัดเป็นข้าว เป็นแบบนี้
แล้วก็บ่มาบ่มันว่าบ่มาแล้วมั้ง แล้วค่อยลัก เอามาเลย ว่าในกันแล่นไปนำจนแม่พยายามกุ้งบ่พี่
เป็นข้าวเพื่อจะมา
ฮะ
ข้าวกันเนี่ย
ใช่เลย
เนี่ย
ท่าชิเลย
เพิ่นอยู่อยู่
ฮะ
เพิ่นไปอยู่บ่
เพิ่นไม่ได้ยืนได้เพิ่นก็ไปเรื่อยๆแล้วยาย
เลอะไปเลยทาง
บ่
โอ้สายตาก็เริ่มไปแล้วสาย
เลย
โอ้ยตาก็ไปเลยนะเฮ้ย
ยายอุ่นก็ เหมือนความเฒ่าแล้ว
สังขารก็ไปน้ำพร้อมแล้ว
มีว่าละมันไม่ได้แม้น อายุน้อยเลยๆและอายุมันก็แต่สุพอยก็ยัง
นะ 70 โล 73
73แล้วบ่ยายอุ่นโอ้ตอนนี้สายตายายอุ่นก็
นี่ นาทีละอันนั้นอยู่โอ้ย
เมื่อแล้วเพิ่นมีเห็นอันมีเห็นเพิ่นแล้วเพิ่นละมือ
ไม่เห็นเขาโทษก็ไม่เห็น
เออเขาอีหน่อยก็ไม่เห็น คนได้ไปนะ
ไหนเนี่ยปรากฏการณ์อะไรตรงนี้เขาทำอะไรกันนะคะทุกคน
ว่าทำตื่นจะเหอะ
ถ้าใครทราบเม้นบอกด้วยนี่ เป็นสายแบบนี้นะ
ออกมามีทัน ลุกอยู่เนาะ
แล้วฟังถึงก็จะเอามาจอดเบอร์
เขาก็ทำมันออกมามีทัน
โอ้ข้าวสุกแล้วฮะลืมเอามาเบิ่ง
เออไม่ได้มาส่องมึง
ไว้วันพุธนี้คือมีไปอัน
โอ้
ตลาดตะโมยเมื่อเราเยอะปะซื้อน้ำอ้อย น้ำอ้อยเป็นปีนะ
โอ้
ถ้าถามมึงสาวพอโตยก่อน
จังหวัดอะไรแถวบ้านเฮาไม่ได้บ่
นี่ ใจโถน้ำอ้อยอันเขาเอาเชือกกระบังอันนั้น
เป็นก้อนนะบ่ <laughs> เสื้อกระบังหมออันเป็นก้อนน่ะ
เออเป็นก้อนนะเชือกกระบังนะอันเป็นเป้งนะพระคือมะกะบานี่พัด
โอ้
เขาเอาไปต้มแล้ว <coughs> เขาก็คุดขี้ดินหัวโพนแล้วมองมองแล้วมันแล้วก็แล้วเอาอันน้ำอ้อยไปลงก็เอาผ้าขาวไปปูแล้วบัดนี้ก็ เยอะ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 ละตัวนี้เคยไปต้มน้ำขาวนะ
บ่
เคยไปต้มน้ำไทยบ้าน แคมพุ่งทาเยน สมัยนั้นนะ
หมากะ
หมาเพิ่น
หมา
โอ้หมาเขาอัน กระโทษนี่มันไปชนยางบ่
โหยอัน
เออมันไปสวน
แม่บอกที่
ฮะ
ยางนี่ท่านมา
ปีนั้นพัดปีไก่ปีก้อนพัดอีสานนั้นว่าอัน ผู้อันพี่น้องอีนายแพงแง่ไม่ได้บ่เทวนี่ดาวะ เออบ้านกุกตูมพอแล้วก่อนว่า
อีนายเพงแงเขาไปมีจังเขาอีนายเพงแง
อีนายแพงแง่น่ะ
เนาะ มีจักแม่พี่เชื่อมันยังเนาะ
เออป้าแพงแง่น่ะ
เขาจะมีหูจัก
มันมีฉันเกิด
เออก็พี่น้องอัน
มันมีฉันได้เกิดแม่พี่นะถึงนายเพ่งแงน่ะ
หยาโทษสุนะแล้ว
บ่โอ้ย
แม่พี่น้องอัน
มีหูจักละ
เกิดเออมันฉันเกิด
เออ หยาโทษสุอัน ป้าอันนั้นนะ
บ่
เพิ่นว่าหยาโทษสุนะ
โอ้ย เห็นญาติแต่ลุ้นทวดพุ่นจะมาถามหาเสื้อ
เออ
เออ
ละมีหูจักละ
มีจักละ
แล้วกันแล้วมาบ้านกุกตูมเขาแล้ว เขาอัน ป้าอันนี้แล้วหวยป้าผู้ดีหวย
แต่เขาซ้ำเขาลุงแอนก็จักหูจักซ้ำบ่
มีหัวใจ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเช้าเช้า
เห็นไหมลูก